กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้องด้านหลังต้อมก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ ฝนตกพายุเข้าติดต่อกันหลายอาทิตย์พ่อแม่พี่น้อง น้ำเต็มเลยดันขึ้นมาถึงเกือบ เกือบเกือบเกือบถนนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะอู้ถึงว่า น้ำพริกเห็ดด่าน สดๆ อืม เจสี่พัน ไปซ่อนในป่ามาพ่อแม่พี่น้องด้านหลังเนี่ย เปิ่นเป็นเสียนหาเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง ต้องชอบหน้าฝนพ่อแม่พี่น้อง ต้นไม้เขียวงามขนาด หอมลำขนาดนี้ได้ ลืมไส้กรอกจิ้นเนื้อเลยผมไม่ไปลอง ไส้กรอกล้วน ไส้กรอก <laughs> หมูเนี่ยผมไม่ลองแต่จะเป็น จิ้นหมูล้วน อืม หอม กระเทียมโทนสด อานุภาพ โอ้ล้ำผมไม่ไปน้อง เนื้อล้วนอ่ะ หอม บรรยากาศ ด้านหน้าต้องก็จะเป็นดอยสูงเหมือนเช่นเคยป่ะไหมพี่น้อง ดอยสูงสูง มีป่าอย่างซ้อหาเห็ด พริกขี้หนูพวง อืม ขิวงาดงาด เห็ดด่านเป๋นเห็ดตี้หอมขนาด ป้อแม่ปี้น้อง อู้ จี่ตาเกลือ หอม บ่มี วุ้นเส้นหรือว่าอย่างผสมประมาณน้องจิ้นล้วน แต่มันจะแน่นขนาด แน่นๆ อืม กระเทียมจีนนี่กับเผ็ด ป่าขึ้นไปซอเห็ดด่าน ขึ้นไปคำเดียวได้เต็มถุงนะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้มันเป็นแม่จะยอดดอยแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้น ตีต้อมเงยหน้าขึ้นนี่เพราะว่ามันเป็นยอดเขาแล้วพ่อแม่พี่น้อง มันชันขนาด ก็เลยบอกค่อยไม่ไผ่มาซอก จิ้งขนาด ชันชนิดที่ว่าแบบโอ้โห ตอนนี้เป็นอ่างเก็บน้ำพ่อแม่พี่น้อง อ่างเก็บน้ำจะบอกข่อยป้าเราก็แม่พี่น้องเพราะว่าแม่โคเขาปรับพื้นที่เขาขุดเขาลื้อเขาอย่างนี้เนาะ ต้มก็เลยแนะนำไปต้นห้วย ไปน้ำห้วย เข้าไปข้างในลึกแล้วจะมีโอกาสป้าทองมากกว่า อืม โอ้ล่ะป้อแม่ปี้น้อง เออ บ่ได้มาเมินเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ตั๊กตายตั๊กหยังบ้านเฮา ม่วนอกม่วนใจ๋ป้อแม่ปี้น้อง ตั๊กตายกั๋น บ่ได้มาเมินกะ <laughs> ทักกั๋นเหมือนเดิมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ก็หลายหมู่บ้านป้อแม่ปี้น้อง หลายหมู่บ้านหลายตำบล ก็ก็ก็มาผ่อนคลายปิกนิกแคมปิ้งหรือว่า มาหาทายมาหาหยังป้อแม่ปี้น้อง ธรรมชาติอู้ยดอยเด้อจึงว่า เขาดอยเขาสูงใหญ่ๆอ่างเก็บน้ำนี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่บนอยู่บนดอยป้อแม่พี่น้องเนาะ ซึ่งงามขนาดเนาะ เออ ก็โอเคผมเนาะป้อแม่พี่น้องแดดส่องฮ้อนละ <laughs> แนะนำเนาะป้อแม่พี่น้องแพ้ขึ้นเมนูบ่ออกไปย่างพอกาดป้าเฮ็ดด่านจัดเลยป้อแม่พี่น้องน้ำพริกเห็ดด่านล้ำขนาด ไส้กรอกเอ่อหมูล้วนป้อแม่พี่น้อง ไส้กรอกอิสานหมูล้วน ลำเหมาะเนาะป้อแม่พี่น้องแต่เวลาปิ้งหรือว่าข้าแพเจ้าปิ้งไปทอดเนี่ย บดดี เอาทอดพอประมาณเนอะบดดีให้มันแห้งล่ำปอป้อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นจิ้นล้วนเนาะมันจะกลายเป็นแห้งไปเนาะป้อแม่พี่น้องมันจะแห้งแข็งไปหน่อย ถ้าเฮาทอดแบบพอดีมันจะมีความฉ่ำเนาะบดดีให้มันความฉ่ำหายไปเนาะป้อแม่พี่น้องแล้วไฟบดดีแห้งเนอะเนาะป้อแม่พี่น้องเอาแบบพอดีพอดีลำเหมาะเนาะ คลิปนี้Tomza Panning Showก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนป้อแม่พี่น้องกับบรรยากาศงามๆเนาะปากันคลิปหน้าเนาะป้อแม่พี่น้อง มาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไรอย่างสำหรับคลิปนี้Tomza Panning Showก็ต้องขอตัวลำลาป้อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม